กันนะครับ ที่เกม Solar Smash เกมทำลายล้างต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสกหลุมดำ แล้วก็ไปนี้ครับ ดูผมทำ แล้วก็ออกจากอันนี้นะครับ เลย ถ้าคุณอยากไม่อยากช้า ก็ได้เลย คุณผมจะไปพาไปดู นี่ คุณจะไปได้ achievement อันนี้
อะไรนะแต้ม
แล้วก็ออกมา นี่จะได้แล้วนะครับ เราจะเล่นอันนี้นะกันนะครับ เริ่มได้ ผมจะทำตรงกลางเป็น ที่อัดแน่นพลัง นะครับ นี่อัดแน่นดาว มันจะผลิตดาวนะครับ ดาวเยอะมาก นี่สามารถผลิตดาวได้เยอะมากเลยนะ กาแล็กซี่นี้ เราจะรวบรวมดาว
อ้าวหนู หนู
อะไรอะ
พี่เลย
แป๊บนึงครับ
แป๊บนึง
มันไม่ตักแข็งอย่างเงี้ย
อะไรอะ อะไรอะ ปิดดิ ปิดก่อน
มาแล้วนะครับ มาแล้ว
เยี่ยวก่อน
ทำต่อนะครับ มันสามารถผลิตดาวได้ ไม่จำกัดนะครับ เราจะเร่งนะครับ
ยังไม่นอนอ่ะ เดี๋ยวปู่ก็ดู
นี่สวยไหมครับ
โอ้ย แม่
บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ